ท่งที่สองเริ่มกินแล้วพี่น้อง อุ้ย แมงหยังนี่ น้อยแมงหยังนี่ แมงหยัง นั่น นี่
เห็น
จะภาษาแท้หน่อยนี่นะนี่ แมงหยัง ไปใกล้มันนะ อย่ามันตอดได้
มันตอดบ่
เอ้ย อย่าใกล้มัน สบายดีป้าลุงเร็วๆ ไอ้ยิ้ม สบายดีป้า
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เจ้าอยู่ไส
อยู่ ใสนะ
อยู่ท่งนาค่ะ นั่น เอามันตอด มันสิตอด โอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ท่งที่สองพี่น้อง ท่งที่สองก็บ่ได้ดำดอก ไฮ่ตัวเทิงน่ะ มันบ่อยู่น้ำ อันนี้น้ำฝนเด้พี่น้อง อันนี้นะ บ่ได้จูดกัน น้ำฝน ฝนตกมาแล้วมันมาค้างอยู่ในนี้นะ เพราะว่ามันไหลลงมาจากนี้ จากป่าขี้เจ๊ดำนี้ อีตาหนาวมึงเอ้ย ฝนกะสิตก
สวัสดีป้าลุง
น้องดีแท็ก ลูกเจ๊สายแดก มื้อนี้แม่ลูกหกมันบ่ได้มานะพี่น้อง มันดำนาตัวเอง ดำนาตัวเองแล้วมันเลยบ่ได้มา จอย บทสัมภาษณ์สาวจ่อยกำลังสิเกิดขึ้นพี่น้อง เนาะ หนูจะเอายังไงกับผัวคะ หนูจะเอายังไงกับผัวหนู
สบายดีพี่น้อง
พ่อน้องมอสเป็นอะไรกับบ่าวบอย เป็นอ้ายพี่น้องเอ้ย อ้ายลูกป้า ลูกพี่ลูกน้องกัน บ่าวมอส
สบายดีป้าลุง โอ้ น้องเดือนคือเลือกได้ดีแต่ว่า
เลือกห่ม
แต่มันงง
จอย มึงไห้หรือบ่มื้อวานนี่นะ ฮะ น่าสงสารนางอีหลีนะพี่น้อง นางไห้เช็ด นั่งไห้เช็ดน้ำตาอยู่เทิงคันนา โอ้ย เป็นนางเอก MV ผู้ชายไปปลอบเอานางก็บ่สนใจ นางพักสายไหลส่ง เออ นางเจ็บใจแฮง
แล้วก็สิบอกใกล้ฮอดเฮือนครับค่ะ จะบอกตามตรงเลย
บ่แม่นมึงโทรหามันแล้วบ่เมื่อคืนนี้
ฮะ
บ่แม่นมึงโทรหามันแล้วติเมื่อคืนนี้นะ
บ่แล้วแต่ว่า
เอ้า ไผสิได้เว้ากูเดาซื่อๆมึงบ่ได้โทรบ่
จักแล้ว
จังว่าไปแอบโทรหากันแล้วบ่จัก
บ่
เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้ อืม เจ้าบ่เห็นใจข้อยเลยอะ อืม เจ้าทำร้ายจิตใจข้อยอะ
ใช้ลำบาก ใช้ลำบากคุณแม่แย่
เออลืมเบิ่ง น้องดีแท็ก ลูกเจไซแดก มันไข่นะบ่จักวะ ฮะ อีต๊อกบ่เห็นเลยจักไปไข่ไสปีนี้ ธงที่สองพี่น้องกำลังเริ่ม นี่มีน้ำแต่ฮอดไร่นี่ อยู่ลุ่มนะเขตนะลงไปน่ะบ่มี แล้วก็ไปมีอยู่ร่องน้ำ 1 2 3 4แล้วก็พาย เซ็ง จะมาให้จูบน้ำดำอีกแล้วปีนี้อ้าวไผนี่
สวัสดีป่าลุง
อ้าว ไผนี่นะ บ่อายิ้ม เจ้าบ่อยากข่าวติ บ่อย่าลงไปใกล้รถไถเด้อ ขึ้นมาระวังหาหนาด สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
พูน เจ้าบ่เมือบ้านติน้อย พี่น้องตอนดำอยู่แดดเพราะว่าตอนดำอยู่บ่อนโล่งเพราะว่าแดด มันมาดำอยู่ป่าเพราะว่าครึ้ม เอ้ากูกำลังสิเว้าว่าครึ้ม ฝนผัดตก อืม เอ้า ตกแล้วเด้อบาดนี้ ตกตามโงนเมฆซื่อ ใส่น้อยนะ ลอยลอยลอยอย่าให้ผมถึงหัวเด้อเด้อ หามหามยิ้ม ซ้ำนี้ ซ้ำนี้ก็เอาบ่จ้าฝน อืม มืดเด้ ไปแม่น้อย อย่าไปอีก เออ เออพูดแล้ว เออ เออปกให้อ้ายยิ้มนำแหน่มึงดูผู้เอ้ย น้องน้อง น้องกับอ้าย อืม ไผอันนี้นะ จ้อย ยังบ่ได้แล้วนะสัมภาษณ์เรื่องผัวน่ะ เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ฝากความไปหาผัว เอา มันเบิ่งอยู่นี่ฝากความไปหามันโลด เร็ว
พี่น้อง
อืม
เพราะว่าผัวว่าเลิกกันพี่น้อง
อืม
สิบ่ไปหาพี่น้องมานี่
ชัดเจนเลิกกัน
ทางเลิกเจกับเรา
อืม เอาฝากเครื่องฮอดเมียมันบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ซ่องผัวเขาค่ะ
อืม
ซ่องเมียเขาค่ะ
เออฝากไปหาเมียมันว่าได้ใดว่ามา
บอกว่าเจเรา
อืม
ผัวมึงกับกูเลิกกันแล้วพี่น้องบอกเลิกกันค่ะ
เจ้เกาเหลาผัวมึงกับกูเลิกกันแล้ว จบ
บ่ต้องติดต่อมาหามัน
บ่ต้องติดต่อมาหามัน
บ่ไปใกล้สิบ่ไปเหยียบ
โทรมาหาไผ เอ้า โทรมาว่าได้ใด
ไป
อีเจ้เกาเหลาโทรมาหาบักวัน บ่แม่นโทรมาหาเรื่องมึงบ่จ๊ะ สิมาโทรมาหาเรื่องมึงหั้นน่ะ สิมาตบมึง
ตามสบายค่ะ
อืม สิบ่ยุ่งแล้วแม่นบ่
ฉันบอก ฮะ
สิบ่ยุ่งผัวมันแล้ว
ฉันสิบ่ยุ่งค่ะสิพ้องตายมัน
อืม
สิบ่ไปใกล้สิบ่ไปเหยียบ
สิบ่ไปใกล้แล้วก็สิบ่ไปเหยียบ มึงสิบ่คิดอยากมันติอีกติจ้อย
อดค่ะพี่น้อง
อืม เวลามันถอดเสื้อออกมามึงก็เห็นอีกแหละ
ถ้าเรามาพี่น้องใช้สิเซิร์ชปากสิบนเรียบหน้าซะ
เวลามันถอดเสื้อออกมาอีเหนามึงก็เห็นหุ่นแซ่บๆของมันนะมึงบ่อยากบ่ หือ
เบื่อเนาะเบื่อทั้งสองคนเลย
ไผแหน่
คุณแม่ค่ะ
จบอำมาลากากี เพราะความเคียวของเธอแท้ๆที่ทำให้ลูกสาวของเธออยากตบเธอ
สี่สิบบ่สิบเป็นดำหน้าสายพี่น้อง
อืม
คุณแม่ค่ะ
อืม และนางก็ยังบอกด้วยว่านางจะไม่ไปดำนาช่วย เพราะความเคียวของเธอ
โปรเจกต์กับเราพี่น้อง
อำมาลากากี
เจ๊กับเราสิบ่เป็นดำหน้าสายเจ๊กับเราค่ะ
เอ้า นายเจอกับเรามึงก็สิบ่ไปใกล้ติจอย
ถ้าสิบ่ไปเหยียบค่ะถ้าสิบ่ไปดำซอยค่ะจบ
พูน อดีตผัวมึงพูน
ไม่เอาค่ะ
เอ้า <laughs> บ่เอาไปทางนั้นบาดนี้ <laughs> โอ๊ยอีจอยหายเลยเด้อ เออ อืม นางไม่ได้ซ่อแล้ว ฮู้จูบน้ำอีกแล้วสิว่าได้สนา
ไปดีป่าลุง สูบน้ำคือเก่าฝนตกอ่ะ
ปีใดปีใดก็จูบน้ำ
ฝนจะได้มาทำแรงใกล้ซื่อ
สละเมื่อยเหลือเกิน น้ำไปป้านข้างหน้าไอ้บ้าหรอกวะนั่น ป้านข้างหน้า <coughs> คำฝากจากสาวจ่อย สรุปแล้วนะมันบ่ได้หายแต่ผัวมัน อันมื้อวานนี่นะเฮาน่ะเข้าใจว่ามันหายแต่ผัวมันได้ แต่แท้มันหายฮอดแม่มันพู้น
สิบ่ไปดำหน้าซอยว่าซั่นนาง
อืม
ถ้าจ้อยละยินว่าแม่คุณแม่สิมาอีกได้มื้อนี้นั่น
เชิญตามสบายค่ะ
ฮะ
เชิญค่ะ
แม่ก็ย้านฮอดลูก
ตัวใครตัวมันค่ะฉันไม่เกี่ยวค่ะ
นางบ่เกี่ยวแล้ว
มันจบไปแล้วค่ะเอาของเรา
อืม โอ้ย กูย้านแต่มันถอดเสื้อขึ้นมาแล้วย้านมึงอืดน้ำลายนำอีกนะจ่อย โง่ไปหามันอีก
ฉันเหมือนจริงๆค่ะคุณน้อง
อืม
เอ๊ะ
ซ้อมเบิ่งเด้อ
นางเบื่อแฮง มันกอดนางกา ปัดมือถิ่ม
ฉันเหมือนผู้ชายค่ะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> จะแม่นนางเลิศ โอเคพี่น้อง ตามนี้ เดี๋ยวจะลงดำนาก่อน จะสองไห่หั่นแหละ สิดำลงไปเรื่อยๆแหละมื้อนี้นะ มื้อเอิญบ่ มื้อลกกาบ่วะทั้งลกทั้งดำหั่นแหละ ขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ